สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอลเล่คลิปนี้ก็มีความในใจของนักกีฬานักตบลูกยางสาวไทยของเราที่ได้มีการเผยความในใจถึงการเล่นซีเกมในครั้งนี้ครับ แน่นอนว่าการชิงชนะเลิศเหรียญทองกับเวียดนามในครั้งนี้สาวไทยของเราไม่ง่ายเลยครับ ล่าสุดเพียวก็ได้มีการโพสต์รวมภาพบรรยากาศการคว้าเหรียญทองซีเกมครับ แล้วพี่แป้นก็เข้ามาเม้นว่าเหรียญทองที่ร้องไห้ออกมาจากใจ ในขณะที่เพียวตอบกลับว่าเหรียญทองซีเกมครั้งแรกที่น้ำตาไหล รักแม่จัง นี่แหละครับเป็นความในใจของนักกีฬานักตบลูกยางสาวไทยของเรา ซึ่งต้องบอกว่าทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วครับ เป็นสถานการณ์ที่เราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้ซ้อมกันน้อย เพราะว่าเพิ่งเสร็จจากภารกิจในลีกต่างประเทศ หรือว่าจะเป็นมือเซตตัวหลักคนเก่งของเราอย่างพรพันธ์ก็ไม่ได้มาในครั้งนี้ด้วย แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องขอปรบมือแล้วก็นับถือจิตใจของสาวไทยของเราจริงๆครับ ไม่ว่ายังไงเราก็ยังสามารถคว้าเหรียญทองได้ แม้จะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ในเรื่องของระบบทีม แต่แสดงให้เห็นเลยว่าศักยภาพของนักกีฬาเรายังทำกันได้ดีครับ ยังคงรักษาแชมป์ได้